ชีวิตจากเคยมี 2,000 ล้านของเชนธนาเล่าวันที่ตกต่ำไม่มีเงินแม้เติมแก๊สทอดไข่ให้ลูกกินค่ะ ต้องยอมรับเลยค่ะว่ามีช่วงหนึ่งของชีวิตที่อู้ฟู่ร่ำรวยมหาศาลจากการทำธุรกิจอาหารเสริมสำหรับอดีตนักร้องชื่อดังเชนธนา จนต่อมาเนี่ยก็มีเรื่องราวบานปลายติดหนี้สินหลายร้อยล้าน กว่าจะผ่านมรสุมมาได้เรียกว่าหนักหนาทีเดียวปัจจุบันนะคะเจ้าตัวยังคงเดินหน้าตั้งใจไลฟ์สดขายสินค้าเพื่อหาเงินใช้หนี้เจ้าหนี้ทุกรายและยังได้เปิดใจเล่าว่าเงินมูลค่าหลักพันล้านเอาไปทำอะไรจนหมดเพราะไม่มีใครเคยคาดคิดว่าชีวิตของเขาจากที่เคยอยู่จุดสูงสุดจะมาอยู่จุดที่ตกต่ำที่สุดก็ว่าได้โดยเชนธนาค่ะก็เปิดใจในรายการแฉกับมดดำคชาภาเล่าย้อนช่วงชีวิตรุ่งโรจน์ทำให้จับเงิน 10-20 ล้านไปเป็นสินสอดเจมภรรยาจากวันหนึ่งออกทีวีให้เห็นหน้า 34-35 ครั้งเชนบอกเลยว่าก็ถูกช่องตอนที่เราขายสินค้าหลายอย่างปี 62-63 มันก็สวยหรูตามที่เราวาดฝันแต่มาพลาดตอนปี 64 ที่เป็นข่าว อามาโดดีตั้งแต่ปี 2557 ชีวิตก็ดีมาตลอดจนมาขาย100 ล้านตอนปี 59 ปี 60 เริ่ม 200 ล้าน ปี 61-62 เริ่ม 700 ล้านต่อปี เริ่มจับเงิน 10-20 ล้าน สินสอดขอภรรยาแต่งงานปี 63 ก็ยังสวยหรูอยู่ ปี 63 ที่สุดแล้ว ปิดยอดขายไปกว่า 2.2 พันล้าน หักอะไรหักค่าเสื่อมเหลือกำไร 89 ล้าน จุดที่ตนเองทำพลาดคือไปเซ็นซื้อทั้งปีซื้อสัมปทานช่องทำสื่อเพื่อทำเป้าการขายหลักๆ 4 ช่อง ปีหนึ่งจ่ายช่องละ100 ล้าน 4 ช่อง แต่ตอนนั้นหวือหวา มีพี่สรยุทธ์มาเรตติ้งสวิงไปหมด พอเราเซ็นช่องบางช่องไป100 ล้านถึง200 ล้าน เขาเปลี่ยนเส้นเราไปอยู่เส้นอื่น เป็นแบบนั้น 2-3 ช่อง ผมก็ยังใจสู้ ก่อนจะมาโดนข่าวปีที่แล้ว คนน้อยก็จะสู้คืนทุนให้ได้ขายเพิ่ม กำไรน้อยขายมาก ให้ขาดทุนน้อยที่สุด มาพลุแตกปีที่แล้วเป็นข่าวก็เลยพังเละเลยมดดำก็เล่าเพิ่มว่าเมวสนาก็บอกตอนขายดีก็สั่งของเม วันหนึ่งขายได้เขาก็ใช้หนี้800 ล้าน ตั้งแต่ปี 64-65 เชนบอกว่าก็ใช้หนี้ไปร่วม200 ล้าน จริงๆสภาพผมวันนี้ผมก็โอนเจ้าละ10,000 บาทเจ้าละ20,000 บาททุกวัน เรายังไม่ล้มละลาย เราฝืนด้วยลูกค้าที่ยังประคองเราอยู่ ส่วนตัววันนี้ที่ยังกินข้าวได้อยู่ค่าดอกกุหลาบใน TikTok คนส่งของขวัญมาให้ เราไลฟ์ไปเรื่อยๆสิ้นวันมันจะพอมี 2-3,000 บาท พอพาลูกไปเซเว่นได้ บางช่วงบางตอนนะคะเชนก็เล่าว่าชีวิตเคยแย่ที่สุดไม่คิดว่าจะมีวันนี้ คือวันหนึ่งพี่เลี้ยงโทรมาบอกแก๊สที่บ้านหมด ลูกแฝด3คนต้องทอดไข่ให้กินให้มีโปรตีนแต่ไม่มีแก๊ส คือยืมเงินจนไม่รู้จะยืมใครแล้ว วันนั้นมันหมดจริงๆ เปิดดูค่าดอกไม้ได้700เลยถอนมาเติมแก๊ส ย้อนไปช่วงเดือนมีนาคมนะคะเชนเนี่ยได้พูดผ่านไลฟ์สดตอนขายของว่าเป็นหนี้เมวสนาจำนวน400 ล้านแต่ก็พยายามทยอยคืนจนตอนนี้เหลือ100 ล้านบาทส่วนหนี้สินทั้งชีวิตประมาณ890 ล้านบาทมั่นใจปลดหนี้ได้แน่นอนภายใน5 ปีซึ่งเจ้าตัวก็ไลฟ์ขายของทุกวันเรียกว่าขึ้นฟีดตลอดเปิดมาดึกดื่นแค่ไหนก็ยังเห็นเจ้าตัวไลฟ์มาราธอนทำให้โซเชียลชื่นชมว่าหากผิดพลาดรับผิดเดินหน้าแก้ไขสังคมให้อภัยอยู่แล้วแล้วจะสร้างบรรทัดฐานใหม่ด้วยว่าสู้ชีวิตใช้หนี้จนหมดทำได้อยู่แล้ว5 ปีหลังจากนี้คงเป็นวันที่สดใสค่ะ